วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อของปริมาตรและพื้นที่ผิวของพีระมิด กรวยแล้วก็ทรงกลมนะคะ ซึ่งเป็นรูปทรงเรขาคณิต 3 มิตินั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะรูปทรงเรขาคณิต 3 มิติกันนะคะ ว่าแต่ละรูปทรงนั้นมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาดูซิว่าสิ่งของรอบตัวที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายหรือเหมือนกับรูปทรงเรขาคณิต 3 มิติของเรานะคะ มาดูที่รูปทรงแรกค่ะ คือพีระมิด ส่วนต่างๆของพีระมิดก็จะมีจุดยอดใช่ไหมคะ มีด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยใช้จุดยอดนั้นร่วมกัน ฐานของพีระมิดเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ คำว่ารูปเหลี่ยมใดๆ ก็คืออาจจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะคะ ได้เหมือนกัน สิ่งของรอบตัวที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น ขนมเทียน รูบิก บรรจุภัณฑ์ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพีระมิด แล้วก็จะมีเทียนไขใช่ไหมคะ เป็นต้น รูปทรงที่ 2 คือกรวยค่ะ ส่วนต่างๆของกรวยก็จะมีจุดยอด มีฐานนะคะเป็นวงกลม สิ่งของรอบตัวที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น กรวยไอศกรีม กรวยดื่มน้ำกระดาษ หมวกคริสต์มาส กรวยจราจร เป็นต้นค่ะ รูปทรงสุดท้ายคือทรงกลมค่ะ ส่วนต่างๆของทรงกลมก็จะมีวงกลมใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลาง ภายนอกที่เราจับต้องได้ก็คือผิวโค้งใช่ไหมคะ สิ่งของรอบตัวที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็อย่างเช่น ลูกบาสเกตบอล ลูกฟุตบอล ลูกแก้ว ลูกโลกที่ใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนจะแยกสิ่งของรอบตัวในชีวิตประจำวันนะคะ ออกเป็นรูปทรงเรขาคณิต 3 มิติได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้นักเรียนมาพิจารณานะคะว่า 3 รูปทรงนี้ว่าปริมาตรของทั้ง 3 รูปทรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ โดยกำหนดให้ความสูงของกรวยกับพีระมิดเป็นความสูงที่เท่ากัน พื้นที่ฐานของทั้ง 3 รูปทรงนี้เท่ากัน รัศมีของครึ่งทรงกลมนั้นมีค่าเท่ากับ h ส่วน 2 นะคะ ปริมาตรทั้ง 3 รูปทรงนี้เป็นอย่างไร นักเรียนมาพิจารณาพร้อมกันกับครูเลยนะคะ อันดับแรกเรามาพิจารณาร่วมกันก็คือพื้นที่ฐานค่ะ พื้นที่ฐานของทั้ง 3 รูปทรงนี้นะคะ รูปทรงแรกคือครึ่งทรงกลมค่ะ พื้นที่ฐานของครึ่งทรงกลมเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ดังนั้นพื้นที่ฐานก็คือเท่ากับ พาย r กำลังสอง ซึ่งในที่นี้ครูจะให้มีค่าเท่ากับ a ตารางหน่วยนะคะ กรวยค่ะ พื้นที่ฐานของกรวยจะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ดังนั้นพื้นที่ฐานจึงเท่ากับ พาย r กำลังสอง ซึ่งในที่นี้ก็คือเท่ากับ a ตารางหน่วยค่ะ พื้นที่ฐานของพีระมิดนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ a ตารางหน่วยค่ะ เพราะเรากำหนดให้พื้นที่ฐานทั้ง 3 รูปทรงนี้มีค่าเท่ากันก็คือ a ตารางหน่วยนะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาปริมาตรค่ะ เนื่องจากว่าปริมาตรของทรงกลมนะคะ เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3นะคะ แต่ว่ารูปทรงแรกของเราเป็นครึ่งทรงกลมใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเป็นปริมาตรของครึ่งทรงกลมเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3คูณอยู่กับ1ส่วน2ค่ะ ที่คูณอยู่กับ1ส่วน2เพราะเป็นครึ่งหนึ่งโอเคนะคะ ตัดทอนค่ะ จะได้เป็น2ส่วน3พาย r กำลัง2คูณ r ค่ะ ซึ่งพาย r กำลัง2คูณ r ก็คือพาย r กำลัง3โดยที่ครูนั้นแจกแจงเลขชี้กำลัง r กำลัง3ออกมาเป็น r กำลัง2คูณ r นั่นเองค่ะ แทนค่านะคะพาย r กำลัง2ก็คือพื้นที่ฐานซึ่งมีค่าเท่ากับ a ใช่ไหมคะ ส่วนรัศมีก็คือ r ของเราเท่ากับ h ส่วน2นั่นเองค่ะ ตัดทอนนะคะจะได้เป็น1ส่วน3คูณ a คูณ h นั่นเองค่ะ ดังนั้นปริมาตรของครึ่งทรงกลมจึงเท่ากับ1ส่วน3 ah ลูกบาศก์หน่วยค่ะ รูปทรงที่ 2 คือกรวยค่ะ ปริมาตรของกรวยเท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h ค่ะ แทนค่าพาย r กำลัง2ก็คือพื้นที่ฐานมีค่าเท่ากับ a ใช่ไหมคะ ดังนั้นปริมาตรของกรวยจึงเท่ากับ1ส่วน3 ah ลูกบาศก์หน่วยค่ะ รูปทรงสุดท้ายคือพีระมิดค่ะ ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงแทนค่านะคะ พื้นที่ฐานของเรามีค่าเท่ากับ a ใช่ไหมคะ ส่วนความสูงก็คือ h นั่นเองค่ะ ดังนั้นปริมาตรของพีระมิดจึงเท่ากับ1ส่วน3 ah ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาสรุป เนื่องจากว่าเรากำหนดความสูงของกรวยกับพีระมิดเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็พื้นที่ฐานของทั้ง 3 รูปทรงนี้เท่ากัน รัศมีของครึ่งทรงกลมเท่ากับ h ส่วน2ปรากฏว่าทั้ง 3 รูปทรงนี้มีปริมาตรเท่ากัน นั่นคือมีค่าเท่ากับ1ส่วน3 ah ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาพิจารณาพื้นที่ผิวกันบ้าง พื้นที่ผิวของพีระมิดกรวยแล้วก็ทรงกลมนะคะ เป็นยังไง เรามีกระบวนการวิธีการหายังไงมาพิจารณาพร้อมกันนะคะ รูปทรงแรกก็คือพีระมิดค่ะ พีระมิดที่นักเรียนเห็นคือพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ โดยมี A คือความกว้าง ส่วน B คือความยาว สูงเอียงก็คือ L ค่ะ เมื่อเราคลี่รูปพีระมิดออกมาจะได้รูปนี้ออกมานะคะ โดยมีฐานคือกว้าง A ยาว B แล้วก็มีพื้นที่ผิวด้านข้างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม โดยแต่ละด้านนั้นมีความสูงคือ L นั่นเองค่ะ ทีนี้ในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดหรือพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ก็คือเอาพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้างค่ะ ซึ่งพื้นที่ฐานของพีระมิดนะคะ เราต้องไปพิจารณาเองว่า เอ๊ะ ฐานของพีระมิดนั้นเป็นรูปอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นกว้างคูณยาว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นความยาวด้านยกกำลังสอง ถ้าเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็จะเป็นรูท3ส่วน4คูณความยาวด้านยกกำลังสองเป็นต้น ทีนี้พื้นที่ผิวข้างค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นแน่นอนค่ะ สูตรในการหาพื้นที่ผิวข้างก็คือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเอง แต่เนื่องจากพีระมิดของเรามีฐานอยู่2ค่าก็คือ A กับ B ใช่ไหมคะ ทีนี้ฐานที่ยาว A ค่ะ จะมีอยู่2ด้านด้วยกัน คือด้านตรงข้าม ฐานที่ยาว B เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมี2ด้านคือด้านตรงข้าม ดังนั้นเมื่อเราแทนค่าก็จะได้เป็น1ส่วน2คูณ A คูณ L แล้วคูณด้วย2ค่ะ บวกกับ1ส่วน2คูณ B คูณ L แล้วก็คูณด้วย2ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนดึงตัวร่วมเพื่อง่ายต่อการคำนวณใช่ไหมคะ ดึง1ส่วน2ที่เป็นตัวร่วมค่ะ ดึง L นะคะ แล้วดึง2ที่เป็นตัวร่วม แล้วก็จะเป็น A บวก B ที่เหลือนะคะ ดังนั้นพื้นที่ผิวของพีระมิดจึงเท่ากับพื้นที่ฐานบวกกับ1ส่วน2คูณอยู่กับ2คูณความกว้างบวกความยาวแล้วก็คูณด้วย L ซึ่งความกว้างก็คือ A ความยาวก็คือ B นั่นเองค่ะ รูปทรงที่2คือกรวยค่ะ แต่เราจะพิจารณาร่วมกับวงกลม ซึ่งวงกลมที่นักเรียนเห็นจะมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็จะมีรัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับ L ทีนี้ความยาวเส้นรอบวงของวงกลมเลยเป็น2 พาย L เนื่องจากรัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับ L นั่นเอง โอเคนะคะ กรวยค่ะจะมีรัศมีเป็น R สูงเอียงคือ L ค่ะ ความยาวเส้นรอบวงของกรวยคือ2 พาย R นั่นเองค่ะ จากรูปนะคะเราจะเขียนความสัมพันธ์ของสัดส่วนได้ดังนี้ก็คือพื้นที่ผิวข้างของกรวยส่วนด้วยพาย L กำลังสองซึ่งพาย L กำลังสองก็คือพื้นที่ของวงกลมค่ะ เดิมทีพื้นที่วงกลมคือพาย r กำลังสองใช่ไหมคะ อย่างที่ครูกล่าวมาข้างต้นก็คือรัศมีของวงกลมมีค่าเท่ากับ L นะคะ ก็เลยเป็นพาย L กำลังสองนั่นเองค่ะ เท่ากับ2 พาย r ส่วนด้วย2 พาย L ค่ะ ก็คือความยาวเส้นรอบวงของกรวยส่วนด้วยความยาวเส้นรอบวงของวงกลมนั่นเอง แก้สมการหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยค่ะ ก็คือ2 พาย r คูณพาย l กำลังสองแล้วส่วนด้วย2 พาย l นะคะ ตัดทอน2 พาย r นะคะ ตัดทอน l นักเรียนจะได้พื้นที่ผิวข้างของกรวยเท่ากับพาย r l นั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากเราต้องการหาอะไรคะ พื้นที่ผิวของกรวย ดังนั้นก็แยกเป็น2ส่วนเช่นเดียวกันค่ะ คือเอาพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง แต่พื้นที่ฐานของกรวยเป็นวงกลมก็เลยเป็นพาย r กำลังสอง ส่วนพื้นที่ผิวข้างคือเมื่อกี้ค่ะ ก็คือพาย rl ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราดึงตัวร่วมพาย r ออกมา ก็จะกลายเป็นพื้นที่ผิวของกรวยเท่ากับพาย r คูณ r บวก l นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปทรงสุดท้ายนะคะ ก็คือทรงกลมค่ะกำหนดให้พื้นที่ผิวของทรงกลมเป็น S ตารางหน่วยนะคะ แบ่งพื้นที่ทรงกลมออกเป็นรูปหลายเหลี่ยมจำนวนมากๆเลย เช่น 10,000 รูป แล้วก็ให้แต่ละรูปนั้นมีพื้นที่เป็น A1 A2 ไปเรื่อยๆ จนถึง A 10,000 ตารางหน่วย ดังนั้นถ้าเกิดเราจับพื้นที่ที่เราแบ่งรูปหลายเหลี่ยมออกจำนวนมากๆเนี่ยค่ะ บวกกันก็จะกลายเป็นค่าของ S หรือพื้นที่ผิวของทรงกลมนั่นเองค่ะ ก็คือ S เท่ากับ A1 บวก A2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง A 10,000 ค่ะ และเนื่องจากเราแบ่งพื้นที่ทรงกลมนะคะ ออกเป็นรูปหลายเหลี่ยมจำนวนมากๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เปรียบเสมือนเราแบ่งพีระมิดค่ะ โดยพีระมิดจะมีจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์กลางของทรงกลมนะคะ แล้วก็จะมีรัศมีเท่ากับความสูงของพีระมิดนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะหาปริมาตรของพีระมิดแต่ละรูปเมื่อกี้ค่ะ ได้จาก1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ แทนค่าค่ะ ก็จะกลายเป็นปริมาตรของทรงกลมออกมานะคะ ก็คือ1ส่วน3 A1R บวกกับ1ส่วน3 A2R บวกไปเรื่อยๆ จนถึง1ส่วน3 A 10,000R ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนดึงตัวร่วม r ออกมานะคะ จะกลายเป็น1ส่วน3 r คูณอยู่กับ a1 บวก a2 บวกไปเรื่อยๆจนถึง a 10,000ซึ่ง a1 บวก a2 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง a 10,000เนี่ยค่ะ มันก็คืออะไรคะ ค่าของ s นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะได้ว่า1ส่วน3คูณ r คูณ s นั่นเอง ทีนี้เนื่องจากว่าปริมาตรของทรงกลมนะคะ เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3นะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับปริมาตรเมื่อกี้ใช่ไหมคะของพีระมิดหลายๆรูปเมื่อกี้ค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนสมการออกมาได้เป็น4ส่วน3พาย r กำลัง3เท่ากับ1ส่วน3 rs แก้สมการหา s ค่ะ ก็จะได้เป็น4ส่วน3พาย r กำลัง3คูณอยู่กับ3ส่วน1คูณอยู่กับ1ส่วน r ตัดทอนค่ะ จะได้ s เท่ากับ4พาย r กำลัง2ซึ่ง s เรากำหนดให้เป็นอะไรคะ พื้นที่ผิวของทรงกลมนั่นเองค่ะ ดังนั้นพื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ4พาย r กำลัง2ค่ะเรามาสรุปพื้นที่ผิวของทั้ง 3 รูปทรงนะคะ รูปแรกคือพีระมิดค่ะ พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ฐานบวกกับ1ส่วน2คูณ2คูณอยู่กับความกว้างบวกความยาวแล้วคูณด้วย L กรวยค่ะ พื้นที่ผิวของกรวยเท่ากับพาย r คูณ r บวก L เมื่อกี้นะคะ ทรงกลมใช่ไหมคะ พื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ4พาย r กำลัง2นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ